สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้แดดร้อนจัดมากๆทำให้มะเขือของเราต้นโทรมเวลาที่เขาติดดอกมาดอกก็จะหลุดร่วงง่ายค่ะและมีแมลงมารบกวนบ่อยมากเลยค่ะวันนี้เราก็จะมาทำสูตรบำรุงและไล่แมลงกันค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำสูตรนี้กันเลยค่ะ สูตรนี้ก็นำมาจากในครัวเลยค่ะ เริ่มจากการนำกะปิประมาณครึ่งช้อนค่ะ แล้วเราก็จะเติมด้วยน้ำไปเล็กน้อยเพื่อละลายกะปิค่ะ กะปิก็จะมีสารอาหารที่เยอะมากเลยค่ะ มีฟอสฟอรัส มีแคลเซียม แล้วก็มีไคโตซานค่ะ ประโยชน์ของเขาก็จะช่วยเร่งดอกเร่งผลทำให้รากนั้นแตกดี ก็จะช่วยให้พืชของเราเขียวงามค่ะ ตามด้วยผงชูรสหนึ่งช้อนค่ะ ผงชูรสก็จะช่วยเร่งดอกทำให้ดอกนั้นแข็งแรงและทำให้ต้นนั้นเขียวงามด้วยค่ะ ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง เราใช้หนึ่งฝาค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังก็จะช่วยทำให้ใบของต้นพืชนั้นเขียวงาม ใบมีความสดชื่น เพราะเขามีวิตามินที่เยอะมากค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นน้ำยาล้างจานเราใช้หนึ่งช้อนค่ะ น้ำยาล้างจานก็จะช่วยขับไล่มดแมลงเพลี้ยต่างๆที่มาดูดน้ำเลี้ยงที่ต้นมะเขือของเรา แล้วเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อเราคนทุกอย่างเข้ากันแล้ว เราก็จะเตรียมขวดน้ำที่มีน้ำอยู่ ห้าร้อย มล และเราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไปในขวดเลยค่ะ การที่เราใส่ขวดก็จะสะดวกในการใช้ค่ะ ถ้าเราใช้ไม่หมดเราก็สามารถเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้ค่ะ เราทำขวดเดียว ก็สามารถใช้ได้นานเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการปิดฝาค่ะ เขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้เราไม่ต้องหมักเลยค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปรดพืชผักสวนครัวของเรากันเลยค่ะ วิธีการใช้เราก็จะใช้น้ำประมาณ ห้า ลิตรค่ะ เราควรที่จะเขย่าขวดก่อนใช้ค่ะ เราจะใส่ปุ๋ยสูตรนี้ก็จะประมาณ ห้า ช้อนค่ะ พืชที่ไม่เขียวไม่งามไม่ติดดอก หรือว่าติดดอกแล้ว ผลร่วงเราก็จะนำมาลดเลยค่ะ สามารถช่วยทั้งบำรุง และก็ขับไล่แมลงด้วยค่ะ เพลี้ยที่อยู่ตามต้นมะเขือก็จะกำจัดมากง่ายมากเลยค่ะ แค่เรามีน้ำยาล้างจานก็สามารถช่วยขับไล่แมลงได้แล้วค่ะ นี่คือต้นสับปะรดของเราค่ะ เมื่อเรารดด้วยปุ๋ยน้ำสูตรนี้ก็จะช่วยให้เขาแตกใบได้ไวมากค่ะ ส่วนนี้คือต้นพริกของเราค่ะ ต้นเขาก็เริ่มที่จะเหี่ยวเฉาเพราะว่าแดดร้อน เราก็จะนำปุ๋ยน้ำสูตรนี้ก็จะช่วยทั้งบำรุงดิน บำรุงรากให้แข็งแรง เมื่อรากแข็งแรง ต้นเขาก็จะเขียวงามมากเลยค่ะ เราจะเห็นว่าต้นพริกที่เราปลูกไว้ในกระถางเขาก็จะมีใบที่ค่อนข้างจะเหี่ยวลงเรื่อยๆค่ะ เราก็จะมันรดน้ำทุกเช้าและเย็นเลยค่ะ หลังจากผ่านไปหนึ่งคืนเรามาดูผลงานของเราค่ะ พริกของเราก็เขียวงามมีความสดชื่น ต้นเขาก็จะแข็งแรงเป็นอย่างมาก สดชื่นกว่าที่เมื่อวานที่เรายังไม่ได้รดด้วยปุ๋ยน้ำสูตรนี้ค่ะ ส่วนพืชผักอื่นๆ เช่นมะเขือของเราเขาก็ติดดอก ดอกก็จะแข็งแรงและมีขั้วที่เหนียวด้วยค่ะ ส่วนยอดของเขาก็เริ่มที่จะมีการติดดอกใหม่ๆมาให้เราด้วยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมทำสูตรนี้ไปรดพืชผักก็จะเขียวงามต้นแข็งแรงแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ